อย่าอย่าเปิด
พี่ฝนวันดีค่ะ <laughs> พี่เฉา น้องแป้งสวัสดีค่ะ วันนี้ผู้ชนะใจนางค่ะ โอ้ยป้าแขกขอบคุณนะคะ เนาะสามสิบห้าสิบแดงก็ยังดี พรุ่งนี้ยิ่งไกล การไกลจากนี่ไหมพี่เฟิร์ส พรุ่งนี้ที่เราเล่นน่ะ ไกลไหม
ไกล ถ้าเกิดจากนี้ไปไกล จากนี้ไปไกลแล้วเออว่าบ้านบ้านบ้านเติ้ลไม่ไกลหรอก ประมาณแปดชั่วโมง
ต้องไปพักแถวการเนี่ยเนาะ ค่ะ ต้องไปแถวนู้นทีเดียวเลยเด็ก กินข้าวยังพี่ ยังจ้ะยังไม่ถึง ไกลมาก
ตลกคืนนั้นกลับดี ตลกคืนนั้นกลับดี
ต้องไปนอนแถวนู้นน่ะ ไม่งั้นก็โอ้โห ไม่รู้จะไปนอนตรงไหนเลยอะ เอาลูกชิ้น
เออตรงที่ต้นเดินไปอ่ะเขามีครูอยู่
ไกลกว่าราชบุรี
แล้วเขาเดินออกมา ผู้หญิงเดินออกมาแล้วก็เหวี่ยงเลยแบบหน้าเหวี่ยงมาเลย
มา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  เดี๋ยวเราขวัญทำตารางให้นะพี่นะ
แล้วเขาเดินออกมาพร้อมหมาเลยเดินวิ่งจากเดิน
อ๋อน้องพลอยสู้ๆนะคะ ขอให้ ให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะจีน มีโอกาสอุดหนุนกันอีกนะ แม่ไปถ่ายรูปกับพี่มาชี่
แป๊บเดียวพี่ไปแป๊บเดียวเอง ก็ได้ออกที่สอง
อืม
เท่าไหร่ ก็วันนั้น
ติดกับราชบุรีแต่ว่าวันนี้เราอยู่ นนทบุรีค่ะ
นี่เดินไปก็เดินเข้าไปไปเรียกเขาก็ไม่ตื่น
เออแต่คือเขาอะเดินออกมาจากตรงนั้น
สิบสี่แดงอยู่เลยไปกันต่อเนาะ
แล้วแล้วแล้ว
อีกหกแดงหนูได้ยี่สิบ
เขาไม่ว่ายังไง
ได้ได้สองเทา
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วก็เปิดเสร็จแล้วก็เข้าไปนอน
พี่จิตรวันไหนฮึ
แต่พอเขาเป็นคนโทรให้อ่ะ โทรจนเจอผอ
พี่เอ็มวันนี้ค่ะ
หลานจะไม่ต้องเรียน
สวัสดีค่ะแม่จันจ้า อืมวันที่เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันบ้างนะพี่นะจะขอทำคิวงานแม่ ยังค่ะป้าแข อร่อยอร่อยค่ะป้าไม่เบื่อหรอก
ยังไม่เปลี่ยนนะ
โอ้ย
น่ากลัว
หน่อยป้าแต่งกรให้ป้าบอกแต่งกรให้ เดี๋ยวน้องบอกพี่อ้อม พี่ป๊อก สวัสดีพี่ป๊อกแป๊กนะคะ
คือเขาตอนเราเป็นระเบียบลงเรามา
มาช่วยรักหนูหน่อยนะ มาช่วยเป็นกำลังใจขวัญหน่อยวันนี้ กำลังใจคนที่มันเปื่อยๆอ่ะ
ไม่ได้มาวันนี้
โอ้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวรอดูนะคะพี่พี่จี๊ด
ไม่มาที่เนี่ย
มา
งานล่าสุดเนี่ยนะ
มากับลูกฟ้า
มา
เก็บเวทีช่วยเก็บเวทีตักเลย
ก็ออกได้คำสุดท้ายอ่ะ
ไหนสุดอ่ะ
ที่ที่เรื่องอะไรเนี่ย
มันไม่รู้อ่ะเก้าอี้ราคาเท่าไหร่ ไม่รู้เลยอะค่ะ มาพี่ป๊อกแป๊กนะคะวันนี้นะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยมาเป็นกำลังใจกันนะ เอายาไหม ไม่อยากกินยา มาลี โอ้โห สู้ๆก็นานของเราค่ะ อักษรกอ เหมือนก้าวไก่กุ้งกิ่มอะไรเงี้ยแบบกอกออะไรเงี้ย พี่วานขอบคุณนะคะ
เอาซื้ออะไรดีกว่าเลย
พี่สมศรี สามร้อย สองร้อยหนึ่งร้อยค่ะ อ๋อ เก้าอี้ค่ะสามร้อยสองร้อยหนึ่งร้อย วันนี้อยู่วัดบางจากครับ โอเคค่ะพี่พี่จี๊ด น่าจะสีแดงเลยแม่
แต่เล็กกินข้าวยาก
ใช่ค่ะ ฮะ
แต่เล็กกินข้าวยาก
อีกหกแดง
อาทิตย์แรกเคี้ยวไม่ได้เลย
นี่ดัดครั้งแรกเหรอ
แล้วสภาพฟันเปิ้ลหน้านี้เหมือนคนเคยดัดมา
พี่ปักปัก ขอบคุณพี่ปักปักครับพี่ปักปักปิดให้เป็นสองเท่าแล้ว เลิกกินเลย ขอบคุณพี่ปักปักนะคะ ยี่สิบแดงแล้วไปกันต่อ ขอให้เป็นการเริ่มต้นเดือนที่ดีนะ การเริ่มต้นเดือนแห่งความรัก หรือว่าไม่กินแล้วไงดีใจบอกปัดปิดให้ยี่สิบแดงแล้ว <laughs> ว้าตามมาทันไหมคะพี่ พี่ป๊อกตามมาทันไหมอ่ะพี่ฟ้า อืม เพิ่งถึงเหรอคะพี่
ถึงงานแล้วพาแม่ไปกินข้าวมา
แม่มาด้วยใช่ไหม
นี่เอาทำข้าวผัดกับ
เย่ขอบคุณค่ะ
มาให้ แล้วก็น้ำ
ผัดเองป่ะ
ทำเองสิ
แจ๋ว
พะโล้ด้วย
<laughs>
เอาข้าวเปล่ามาเผื่อเผื่ออยากกินข้าวเปล่า
ได้ค่ะพี่อีฟขอบคุณครับ ข้าวผัดพี่อีฟอร่อยมากเลยทุกคน <laughs> พี่ฟ้า ในขณะที่พี่ฟ้าออกกำลังกาย แต่น้องพี่กินข้าว <laughs> มาแล้ว แม่แดงมาพี่อีฟมา นี่กำลังใจมานุ่นเนตรเพียบอยู่นะ แม่เป็นด้อม แม่เป็นด้อม
มันเล็กกว่านี้มันใหญ่ไป
อืม ก็ว่างั้นแหละ ใหญ่สักนิดนึง
จริงๆนี่ก็ได้แล้วก็เก็บก็ได้
จริงๆเราก็แต่งไม่เปลืองอยู่แล้วอะ
ฮะ
เราก็แต่งสีเสือไม่เปลืองอยู่แล้ว
ได้
ไม่ต้องพกก็ได้เติ้ล
วันนี้ไอ้โพสเอาไม่ผัดหน้าไงต้องยืมแป้งพิล่ามัน
<laughs> อีอีแม่แดง แม่ปิ๊กเหรอแม่ปิ๊กมาปะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแม่ปิ๊กเหรอ
ไม่รู้ว่ามาเปล่า
ขอบคุณค่ะพี่ฟ้า หนามแดงขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ กินดีไหมอ่ะ
ใครใครก็มา
อยากขอเพลง แม่หนูหน้ายี่สามแดงค่ะ ฮะ ยั่วแหละ มาแย่ซี่อ่ะ ไม่มีอะไรไหมเหรอ เรื่องอะไรดีนะผู้ชนะ
นี่เป็นนี่เป็นน้ำหนักกลางน้ำดิ
ทำไมวะ
เป็นน้ำหนักกลางน้ำอ่ะ ที่สุดประมาณไปพักอ่ะ
ให้เป็นตำหนัก เติ้ลนี่มันนะ พี่แอสวัสดีค่ะ มาพี่ปิ๊กกับแม่อีฟอ้าวมาด้วยกันเหรอพี่ปาบอกไม่เห็นแม่
เป็นยาที่สร้างไว้บนหน้าของ
พี่นีอ้วนจน จริงเหรอพี่ฟ้า